One News ตรงไปตรงมา
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการใช้พลังงานและก็ทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผู้คนส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
นอกจากจะไม่ประหยัดแล้วเราก็ใช้กันอย่างไม่รู้คุณค่าแล้วก็ไม่ถูกวิธีก็ส่งผลมาทั้งเรื่องของการสิ้นเปลืองนะครับเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อใช้กันอย่างสิ้นเปลืองแบบนี้สักวันหนึ่งมันก็จะต้องหมดลงนะครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องการใช้พลังงานนะครับได้เปิดเวทีให้เยาวชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ผ่านการจัดประกวดสิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานประจำปี 2558 นะฮะ โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ปตท.ประจำปี 2558 PTT Youth Camp จัดต่อเนื่องมา 7 ปีแล้วนะ เพื่อจะสร้างโอกาสแล้วก็เปิดเวทีให้เยาวชนไทยจากทั่วประเทศได้แสดงศักยภาพในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ฝึกการเป็นนักคิดนักประดิษฐ์ด้านพลังงาน
อืม
คือประดิษฐ์แล้วต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็มีหัวข้อนะคะภายใต้ชื่อที่ว่านวัตกรรมสร้างอนาคต
ครับ
Innovation Creates the Next นะคะ
ครับ
ก็ถือว่าในปีนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นนะคะ685 ผลงาน
ครับ
จาก 384 แห่งทั่วประเทศ แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายระดับอาชีวศึกษา แล้วก็ผู้ชนะเลิศนะคะก็จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีทุนการศึกษาด้วยอีก
ครับ
600,000 บาทด้วยกัน
อ๋อ
นะคะ
คือรอบชิงที่ผ่านเข้ามาเนี่ยแต่ละประเภทจะมีผู้ผ่านเข้ารอบ 15 ทีมนะฮะแล้วทั้ง 15 ทีมต้องมา
ค่ะ
present สิ่งประดิษฐ์ของตัวเองต่อหน้าคณะกรรมการแล้วก็จะตัดสินมาเป็นผู้ชนะเลิศ มีผู้ชนะเลิศแล้วนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนี่
อืม
ผลงานของน้องๆก็คือผลิตภัณฑ์ชีวภาพจากวุ้นนาต้าเพิ่มธาตุไนโตรเจนแก่ดิน
อืม
สมัยเราเราก็เล่นดินหินทรายอย่างเดียว ตอนที่เราอยู่ม.ต้น
ไม่
<laughs> ม.ต้นเดี๋ยวนี้เขาคิดเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างนี้แล้ว
อย่างนี้ นั่นน่ะสิคะ
ครับ
มาดูอีกหนึ่งรางวัลนะคะจากระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะคุณผู้ชมคะโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ครับ ครับ
ผลงานนี้มีชื่อว่าเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมไวแสงจากรงควัตถุของไซยาโนแบคทีเรียทนร้อน
อืม
นี่ก็ถือว่าการใช้ธรรมชาติเป็นการคิดค้นต่างๆนานานะคะ
ครับ ดูระดับอาชีวศึกษานะครับชนะเลิศก็คือโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมจากนครราชสีมานะครับ นี่ผลงานของเขาครับเครื่องตัดขัด อเนกประสงค์พลังงานลม
โอ้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ตัดก็ได้ขัดก็ได้ใช้พลังงานลม
เออ
เนี่ยก็ปั่นไปด้วยเนี่ยมีลมอะไรมาพวกนี้นะฮะ
นี่ค่ะ
ก็ยินดีกับน้องๆแล้วก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
One News ตรงไปตรงมา